สวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็คือบางช่วงบางตอนนะ ในคลิปวิดีโอที่ผมจะตัดลงประมาณ สิบเจ็ด นาที ก็อันนี้เป็นช่วงที่ไฮไลท์ของวันอะ ประมาณว่าการกินข้าวถือศีลอดเนี่ย เมื่อกับข้าวไม่มีอะ เรากินยังไง มันต้องกินยังไง มีแต่ข้าวเปล่าๆเนี่ย ก็เวลาก็ประมาณตีสี่นะที่ผมตื่นวันนี้ แล้วก็ระหว่างทางอะ ที่ผมต้องเดินทางไปที่ทำงานอะ หรือว่ารีสอร์ทอะ มันเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์รอบๆ ก็คือหนึ่งวันอะ ที่ผมเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงเวลาต่างๆอะ มันเป็นยังไงบ้าง ณ ช่วงช่วงที่ผมไปอะ มันมีอะไรบ้าง ผมเจออะไรบ้างหนึ่งวัน ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งวันของผม อย่างที่ผมเอาภาพให้ดูครับ มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอหนึ่งวัน แต่อันนี้คือโดยสังเขปก็คือแบบย่อมาบางตอน เพื่อทำให้รู้ว่าในคลิปวิดีโอนี้คุณจะพบกับอะไรบ้าง ก็เป็นวิดีโอที่ผมเกริ่นนำนะ ว่าหนึ่งวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเซิร์ชแทงเกี่ยวกับระบบสระน้ำ อันนี้ก็เป็นนกหัวจุกนะ คือมันมีนกหัวจุกอันนี้มันคือปลานะ
เที่ยงคือแบบสวยมาก ไม่เคยออกมาตอนเที่ยงเลย
แล้วก็ช่วงเวลาตอนเที่ยงวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปละหมาดวันศุกร์ คือเป็นวันศุกร์ครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่ ก็ศุกร์ที่แล้วผมก็อยู่ที่อยู่ที่บ้านนะ กำลังจะออกมาที่บขอะไรเขาเรียกว่าบขส ก็อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนละหมาดเสร็จ แล้วก็การจดมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ การเช็คค่า capacitor แบบแบบรวบรัด และก็กางเกงตัวใหม่ งั้นก็ช่วยติดตามรับชมตอนต่อไปและตอนนี้เรื่อยๆไปนะครับ โอเค ไปดีกว่า โอเค อัสสลามุอะลัยกุมนะ ก็สวัสดีเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ก็ตื่นมาก็เหมือนเดิม เก็บที่นอน ระบบทหาร คือตอนอยู่ในฝึกเนี่ย เมื่อเมื่อเป่าเสียงปี๊ดสามครั้งปุ๊บ ให้เราพูดว่าอรุณสวัสดิ์ครับครู แล้วก็รีบเก็บเตียงนะ มีเวลาเตรียมตัว กี่นาทีก็ว่าไป ห้านาที สามนาที ให้เราแบบ ลงไปรวมหน้าหน่วยฝึก เราก็จะหยิบ ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าผ้าใบ เตรียมลงไป ส่วนผมก็ ถ้าตื่นตอนไหนอะ ระหว่าง ระหว่างคืนอะ ก็คือจะแบบ ขึ้นมาใส่เลย ถุงเท้าใส่รอเลยอะ คือเป่าปิ๊ดปุ๊บ เราก็เดินลงเลย กินน้ำแก้วนึง อ่ะ โอเค ก็สวัสดีตอนเช้า อ่ะ เป็นเช้าที่ตื่น ประมาณตีสี่แหละ ก็ตื่นมากินข้าวซาโฮ ไม่ใช่สิ ก็กินมากินกันแหละ จะจะถือศีลอด เป็น เป็นสุนัตนะ แต่คือความจริงต้องถือวัน วันจันทร์กับวันพฤหัส แต่อันนี้ตรงกับวันศุกร์ โอเค ผมก็จะลองชิมแกงดู ผัดบวบนะ โอเค รอบสามนี่คือรู้เลยว่าเสีย <laughs> โอเค ก็เป็นผัดบวบที่ผมเอามา คือมะเตรียมไว้ให้แหละ มะเขาเป็นแม่ครัวอยู่ที่รีสอร์ทแหละ เขาเตรียมไว้ให้ ก็โอเค ผมก็ เห็นข้าวไม่บูด ผมก็เลยกินข้าว ถูกแล้วแหละ กินข้าวเปล่าแหละ ไม่มีอะไรกิน ก็ลองดูมัน คงมีพลังงานอยู่ แป้งแล้วมั้ง ก็คงพอช่วยได้ แต่ว่า กินให้ถือว่าแค่กินแหละ ผมก็ต้องกินน้ำตามอ่ะ เพราะว่า กินไม่ลงจริง นี่เลยผมก็เลยไม่ทันใจเอาน้ำใส่ แล้วก็ กินอย่างเงี้ยแหละ คือ ต้องบอกว่า มันจะลำบากไหม ผมว่าผม เอาอยากเอาตัวเองไปอยู่จุดนี้มากกว่า ผมคิดว่าบางครั้งความลำบากเนี่ยมันทำให้เรา มีอะไรทำอ่ะ เออ ผมคิดว่าบางครั้งการลำบากมันทำให้เรามีอะไรทำ โอเค ผมก็จะไปแปรงฟัน เนี่ย ผมอยู่เนี่ย กี่วันไม่รู้ สี่ห้าวัน หกวัน แต่ผมใช้ตังค์ไปยี่สิบบาท ก็คือซื้อน้ำสิงสองขวดเนี่ย เนี่ย ผมอยู่อ่ะ ตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เจ็ดวัน เจ็ดวันนะผมใช้ตังค์แค่ยี่สิบบาท แค่ซื้อน้ำ เพราะว่า อาหารสามมื้อเราก็กินที่ รีสอร์ทดูแล อ่ะ ก็โอเค แล้วเราก็จะแต่งตัวไป ทำงานกัน อืม อันนี้ก็คือขาตั้งกล้องที่ผมใช้ประจำ เนี่ยแหละ ทนมาก ใช้มานาน
เหม็นอับไม่หายเลย เดี๋ยววันนี้ก็ค่อยไปถามว่าเขาทำกันยังไงกัน ต้องมีวิธีดิ ใช่
ก็สวัสดีตอนเช้านะ สวยมาก โอเค อันนี้ก็คือขยะที่เราจะไปทิ้ง อันนี้เราปั่นมาอีกทางหนึ่งนะ ก็คือทางด้านหน้า แล้วก็เจอแมวเขา สองตัว อืม ถ้าออกทางเนี้ยจะเห็นสุเหร่านะ ถ้าออกทาง ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียก อันเนี้ย เรียกด้านหน้าก็ได้ ถ้าออกด้านหน้าเห็นสุเหร่าแน่นอน ออกด้านหลังก็เห็น แต่ว่าจะเห็นอีกมุมนึง ไอบิด อันนี้ก็คือรปภ.ตอนเช้านะ เดินตรวจการ <laughs> น่าดุด้วยนะ แต่หมาที่นี่ไม่ค่อยไล่นะ มันน่าจะชินกับนักท่องเที่ยวอะนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ผมปั่นจักรยานมาที่รีสอร์ทแหละ ก็ระหว่างทางผมก็จะถ่ายเป็นช็อตๆไปอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าอยากถ่ายแบบนี้ผมก็เลยถ่าย จริงไหมครับพี่บิว พี่บิวบอกว่าอยากทำอะไรก็ต้องทำแบบที่เราคิดแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวเราเองอะ ถ้าทำแบบคนอื่นมันก็ไม่ใช่แบบเราอะ เออ มันก็เป็นการทำซ้ำไป มันก็จริงนะ แล้วก็ชีวิตคนเรามันสั้นด้วยแหละ ทำอะไรแล้วมีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นก็น่าจะทำนะ เพราะว่าเราแทบไม่รู้เลยว่าวันไหนจะจากโลกนี้ไปนะ อันนี้พูดแบบไม่ดราม่าเลยนะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นจริงๆ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางเข้าไปที่รีสอร์ท อ่ะ ผมก็ถึงแล้ว ผมยังว้าวอยู่นะ ใช่ ผมยังว้าวอยู่ ยังว้าวกับภูเขาอยู่ โอเค ผมก็จะไปแปรงฟันตอนเช้า ประหยัด ประหยัด <laughs> เซฟทุกการใช้จ่าย อันนี้เป็นภาพ ตอนเช้า ผมเห็นเมฆอ่ะ มันลอยไวมาก ผมไม่ได้กอเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นใบมะพร้าวอ่ะ มันขยับไม่ได้เร็วเลย เออ สวยมากจริงเช้านี้ ก็ได้มาซ่อมคอมแต่เช้าเลย
วันนี้บางฮาฟิสหยุดทำงานคนเดียวเลย ก็ลองดู
ก็วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะแล้วก็
หลับแล้วดีกว่าไม่ชิน
บังฮาฟิซไม่มา
ก็เดี๋ยวดูดิว่าวันนี้จะบ่นได้ไหม กับการแค่กินข้าวเปล่าๆมา ก็ลองดูนะ อากาศก็วันนี้ครึ้มๆ ก็น่าจะได้แหละ อินชาอัลลอฮ์นะ อัลฮัมดุลิลละห์ ว่าจะได้ โอเค
ก็เนี่ย save ทุกการใช้จ่ายจริงชาร์จที่นี่อย่างเดียวทุกอย่าง
พี เอช ก็คือโซดาแอด
ครับผม เรียกกันบ้านๆเลยโซดาแอช
อันนี้ก็คืออะไรนะบังคลอรีนเหรอครับ
คลอรีน ซี แอล คือคลอรีน ก็คือ pH น่ะ นับค่าความเป็นกรดใช่ไหมเฮ้ยเราเรานับฝั่งนี้ดีกว่า
ครับ
ไม่ต้องนับ บี อาร์ นับฝั่ง ซี แอล ก็คือค่าคลอรีน ศูนย์จุดสอง น้อยศูนย์จุดหก
ครับ
น้อย หนึ่งจุดศูนย์ ยังถือว่าน้อย หนึ่งจุดห้า ปานกลาง สามจุดศูนย์ เยอะ อยู่ที่สีไหน
สามจุดศูนย์นะครับบัง
เฮ้ยดูดีๆ
เยอะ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 กว่าสามจุดศูนย์นะบัง
เออ ใช่ นั่นแหละ นี่คือวิธีการอ่านก็คือเราคาดเคลื่อนไปเลย ให้มันคาดเคลื่อนเยอะๆเลยก็ได้
จากสระลงมานี่จาก
อ่า
จากเดอะแทงเข้าไปที่ปั๊มแล้วก็จากปั๊มมานี่ต่อ
ครับ ครับ แค่นั้นไม่มีอะไร อ่า แต่ส่วนเรื่องท่อเนี่ย เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาหน่อย ว่าเออท่ออะไรเป็นท่ออะไร บอกตอนนี้ไปก็คง
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่เราตรวจเช็คใช้อะไรบ้าง
มันไม่ใช่กรองแอร์นะฟิลเตอร์ มันเป็นกรองกรอง เสร็จแล้วถ้าเราลองหมุนมาที่ตัวนี้ก็คือการทำงานของปั๊มมันจะปกติ
อันนี้ก็คือทางที่เราดู อันนี้คือปั๊ม ที่ควบคุม อันนี้ก็เป็นทางที่เราดูว่าให้น้ำมันใสหรือน้ำใส
แล้วก็
โอเคนะบางซันสอนเข้าใจ ก็มึงก็ต้องลองทำ
โอเคเข้ามา
ก็ได้ความรู้นะวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ขอรับตอบแทนแล้วกัน
โอเคเดี๋ยววันนี้วันศุกร์นะก็ว่าจะไปละหมาดวันศุกร์แหละ ก็ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกัน
ก็ มันมีนกหัวจุกนะอยู่มุมนู้น
น่าจะมีรังนก
เยอะนะเห็นบางซีนบอกว่าแถวเนี้ยนกเยอะ และช่วงนี้เป็น ช่วงที่นกวางไข่กำลังจะโตด้วยแหละ
ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปละหมาดวันศุกร์กันนะนะก็ประมาณ เที่ยงยี่สิบก็เดี๋ยวไปลองไปดูว่าที่นี่จะเป็นไงบรรยากาศ
เห็นบางบอกว่า หน้าที่พักก็มีอยู่คู่หนึ่ง มีลูกอยู่สองตัว แต่ว่า มีคนเอาไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปละหมาดวันศุกร์กัน อันนี้ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดเที่ยงยี่สิบ คือสวยมาก
ตอนเที่ยงคือแบบสวยมาก ไม่เคยออกมาตอนเที่ยงเลย ว้าว สวยทุกมุมอ่ะ
โอเค อันนี้เราก็ออกมาที่ถนนแล้วนะ เข้ามานิดนึงก็เป็นสุเหร่าละ ก็ดีนะที่ว่า เราได้มาอยู่ใกล้ อัลฮัมดุลิลลาห์แหละ เราขอด้วยแหละ แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์
ก็เดี๋ยวเราจอดไว้ริมนี้แล้วกัน เพราะว่าประตูล็อกเขาให้เข้าแต่ ทางเดินนะ ก็เดี๋ยวจอดไว้ล็อกไว้นี้
ได้โอกาสตากหมวกเลย ก็วางตากแดดไปหน่อย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างใน สุเหร่าอ่าวนางนะ อันนี้ก็คือด้านหน้า หมวกก็ร่วงไปข้างล่างนั่น ผมก็เลยมาตากอีกที่นึง ด้านหน้าสุเหร่าอ่าวนางสวยมาก ผมมองดูภูเขาลูกเนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลยนะของที่เนี่ย มันสูงสุดแล้วมั้ง ก็ผมจะเก็บบรรยากาศรอบๆอ่ะ ที่ว่าผมเห็นแล้วมัน น่าถ่ายผมก็ถ่ายมา บางอย่างผมว่าภาพอะ บางภาพมันอาจจะสื่อความรู้สึกออกมาไม่ได้ แต่ว่า มันเป็นมุมมองที่ผมมองว่าผมอยากถ่ายแล้วผมก็ถ่ายมา มัน คนเราจะมองต่างกัน แต่ผมก็แบบอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำไงว่า เอ๊ะ ที่นี่ผมเคยมา ผมเคยมาอยู่ที่นี่ ใช้ชีวิตที่นี่ วันหนึ่งเราอาจจะแบบไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกแล้วก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเป็นคนชอบเก็บ เก็บความทรงจำไว้ ไปที่ไหนก็ผูกพัน หรือว่าอาจจะแบบอนาคตอาจจะมา แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกคน อยากจะมีสตอรี่แบบนี้แหละ แต่ว่า อาจจะมีข้อจำกัดของตัวเองแหละ ก็ แล้วแต่บุคคลไปแล้วกัน อันนี้ผมปล่อยมือเลยนะ ปล่อยมือลงมาเลย ล้มมาทีนึงเอ้ย อยากจะคิด ไอเนี่ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่ามัน
เมื่อวานก็แกะออกมาทีนึงแล้วนะ วันนี้มาทำอีกแล้ว มันน่าจะมีตัวอยู่แถวนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไรไหน ใครรู้ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ ถึงห้องแล้ว แอร์เย็นฉ่ำเลย เย็นเจี๊ยบ
ก็คิดค่ามิเตอร์นะ ไฟกับน้ำ แล้วก็มาเขียน รายละเอียด ก็อันนี้บางซันเขาสอนวิธีเช็ค capacitor เอาไปจี้กับไฟเลยนะ แล้วมันจะดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้าใช้ได้ โอ้โห โคตรรวบรัดเลย อันนี้ก็ความรู้ใหม่ แล้วก็มายกเตียงประกอบเตียงนะ ที่เรามา ซ่อมบัวกับ เปลี่ยนแผ่นกระเบื้องไว้ ก็ อาร์ ไอ พี เจอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย ปีเสื้อเหรอ แล้วก็มาล้างฟิลเตอร์นิดนึง ฟิลเตอร์ แล้วก็อันนี้ตอนเย็นนะ มาทำไว้ให้ รอช้าก็รอ ขอรอตอบแทนนะครับ เนี่ย มะเขารู้ว่าบวชไง เขาก็เลยทำไว้ให้แก้บวช
จะซาก็ล็อกขอรับตอบแทนนะครับ
ใส่แล้วก็เอาไว้ใช้ไว้
ไป
ก็โอเค ผมจะเอาใส่กระเป๋านะ
เข้าบ้านกันดีกว่า ห้าโมงสี่สิบห้า เกือบหกโมงแล้วเดี๋ยวไปแก้บวช ออกมาอะไรมา
อันไหนผมพูดซ้อนกันก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า ผมก็ทำงานนะ
เดี๋ยววันนี้รีบกลับบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตก
ทำงานเก็บวิดีโอ วนๆอยู่เงี้ย แต่ถามว่าผมก็ อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะ
เหนื่อยจริง รีบปั่นมาไง
ก็ไม่ว่ากันนะ มาอัพด้วยแล้วกัน
ไม่รู้
โอเค ผมมาถึงผมก็จะประมาณนั้น เคลียร์กระเป๋าออกก่อน อันนี้ก็เป็นช็อปนะ คือพรุ่งนี้ผมจะใส่ช็อปแล้ว ผมได้ช็อปมาแล้ว บางซันเอามาให้ แล้วก็พอดีมะอะไร ก็เอากางเกงมาให้สามตัว แล้วก็ใส่ได้ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกสองตัวตัวเล็กเกินขาเดฟด้วย ไม่ชอบเลย อันนี้ก็เป็นที่มาให้มาใส่ได้พอดีเลย อย่าซากันร้อนนะ อันนี้ก็ข้าวแกงบวชผมเย็นนี้ น้ำพริกปลาทูแล้วก็ต้มจืด อ่า อันนี้คือการทำซูชิของผมนะ อันนี้คือการทำซูชิ ก็คือผมจะทำไว้เงี้ย ชุดกางเกงบ็อกเซอร์ กางเกงใน แล้วก็รองถุงเท้าผมก็จะทำชุดหนึ่งไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็นวิธีพับเสื้อของผมนะ สมัยอยู่ปวช อ่า ได้เวลาแก้บวชแล้ว เนี่ยผมก็จะทำเสร็จผมจะวางไว้เงี้ย คือเช้าไม่ต้องมาหา อ่า ทำไว้เลย หยิบ เช้าหยิบ โอเคก็มาแก้บนกัน อันนี้คือ ผมไม่ชอบเอามากินที่ห้องหรอก เพราะว่ามดมันชอบขึ้นไง ผมกินนู่นเลย แต่ทีนี้ถ้าว่ามันเป็นแบบนี้ผมก็ต้องมากินที่ห้อง เพราะข้าวแก้บนนะนะ ก็แก้บนเสร็จก็ละหมาดมักริบต่อ แล้วก็ละหมาดอีซานะ ละหมาดเสร็จก็อ่านเป้าหมายวันนี้ อ่านเป้าหมายอ่านหนังสือแหละ ก็ชีวิตก็วนๆลูปประมาณนี้ แต่ว่าก็พัฒนานะ ผมก็ได้ความทรงจำ ได้ประสบการณ์ ได้พัฒนา ก็ขอจบคลิปไปประมาณนี้นะวันนี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขออัลลอฮ์คุ้มครองทุกคนนะครับ อันนี้ความจริงจะอัดด้านบนแหละ แต่พอดีในหัวอยู่รีบเดินลงมา